เพราะ True เข้าใจดีว่าเน็ตบ้านเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตของทุกคน เราจึงมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกครอบครัว เน็ตบ้าน True เป็นเน็ตไฟเบอร์แท้ ใช้งานได้เสถียรไม่มีสัญญาณรบกวน ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่ง กิกะบิต ซึ่งความเร็วขนาดนี้ทำให้ทุกคนในครอบครัวใช้เน็ตพร้อมกันทั้งบ้านได้แบบสบายๆ ไม่ต้องแย่งกันครับ ที่มาพร้อม TrueGigatex Router ซึ่งมีถึง หก เสาสัญญาณ สามารถกระจายสัญญาณได้ระดับกิกะบิต ด้วยนวัตกรรม Band Steering ที่เลือกจับสัญญาณ Wi-Fi ที่ดีที่สุดให้คุณอัตโนมัติ ครอบคลุมทุกพื้นที่ในบ้าน เร็วแรงได้ไม่สะดุดกับ TrueGigatex Mesh Wi-Fi นอกจากความเร็วแรงของเน็ตบ้านแล้ว เรายังดูแลความสุขของทุกคนในบ้าน ด้วยกล่อง True ไอ ดี ที วี ที่จะเปลี่ยนทีวีของคุณให้เป็น Smart ที วี พร้อมรับชมความบันเทิงได้ทุกวัน ทั้งกีฬาดัง หนังดีสำหรับคุณพ่อ ซีรีส์ฮิตสำหรับคุณแม่ การ์ตูนสารคดีมากมายสำหรับคุณหนูหนู เรายังคำนึงถึงความสุขนอกบ้าน ให้คุณได้ใช้เน็ตความเร็ว หนึ่ง กิกะบิต กับซิม True ห้าจี และเน็ตมือถือแรงเต็มสปีด ทั้งหมดนี้คือความครบคุ้มของแพ็กเกจ TrueGigatex Smart Plus เริ่มเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การันตีด้วยรางวัลเน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งของไทย ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มอบความไว้วางใจให้เราดูแลคุณ ลูกค้าปัจจุบันรับความเร็วเท่าโปรโมชั่นใหม่โดยอัตโนมัติ